ที่ผสมกับสระกันออกมาเป็นอักษรที่มันพร้อมจะสะบัด ด้วยวิชาต้นตำรับสำนักไมพุทธไทยสวรรค์กำราบศัตรูพ่ายด้วยคะแนนเป็นเอกฉันท์พวกกวีปลายแถวกูรังเกียจเดียดฉันกูจะฆ่ามึงให้สิ้นด้วยกาบกลอนโคลงฉันกูเชื่อมทุกคำด้วยสันธานกับบุพบท แล้วนั่งประทับอยู่สง่างามเป็นประธานบนบุษบก ไม่ได้อุปโลกในทุกวลีพิสูจน์ได้หมด กวีกลอนที่ร่ายรำจะหล่นปากกาตวัดราวเป็นลายกนก แบบนี้นะครับ นะครับ
นี่เขาเนื่องจากว่าตั้งโจทย์ว่าเป็นปรมาจารย์
ครับ เป็นปรมาจารย์
ถ้อยความหรือว่า keyword หรือว่าคำยากๆต่างๆเนี่ยก็จะถูกคัดสรรมา
ครับ ใช
เพื่อวางไว้ในรามให้มันดูแบบโอ้โหสมกับความที่เราตั้งใจว่าเพลงนี้เราจะต้อง
่ ครับ
ใครฟังปั๊บเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเราคือปรมาจารย์อย่างแท้จริงมันก็อาจจะมีคำยากๆ
อย่างด้านนี้ ใช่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 
ประมาณนั้นครับผม
แต่ก็มีเคยมีตั้ง concept แบบว่าอยู่ดีก็นึกตั้งขึ้นมาได้เราคิดว่าคำไทยเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากจะเทิดทูนพ่อขุนรามคำแหงเนี้ย
อ่า
เราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราแรปสไตล์ในแบบขุนรามคำแหงล่ะ
อ่า
แพงพระรามกูเต็มไปด้วยคำแฝงแค่พวกจำอวดเป็นข้าล่างจำแรงมึงอย่าได้คิดจะมากำแหง ประกอบเป็นชิ้นเป็นอันรามกูประหนึ่งเป็นดั่งพันแสงกูเขียนทุกวี่ทุกวันราวกับไม่ล้าในกำลังแขนคำกูเป็นร้อยเป็นพันมีเรื่องให้ใช้ยันหมื่นยันแสนกูเขียนทุกวี่ทุกวันราวกับไม่ล้าในกำลังแขนเห็นไหม
สุดยอดอ่ะ
นี่ก็จะประมาณนี้เราก็จะใช้คำมารวมกันแบบนี้นะครับ
คุณกินอะไร